สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่กิจกรรม Summer Sweet สองพันยี่สิบสี่ และ Hatyai Learning Fair สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้อยู่กับซินดี้บุญญาภานะคะ พร้อมแล้วค่ะที่จะนำทุกท่านมาพบกับเทศกาลขนมหวานและเครื่องดื่มต้อนรับหน้าร้อน รวมไปถึงนะคะมหกรรมส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับเด็กที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นั่นเองนะคะ วันนี้สองงานที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เราจัดกันที่นี่เลยศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะสำหรับงานนี้นะคะ ทุกท่านก็จะได้เพลิดเพลินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะอาหารเครื่องดื่มเบเกอรี่นะคะมากกว่า สามร้อย เมนูค่ะ หรือว่ารวมไปถึงนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาธุรกิจแฟรนไชส์กันอยู่ค่ะ รวมไปถึงนะคะทางด้านของเครื่องชงกาแฟซอฟต์แวร์ร้านค้า ตรงนี้เราก็มีให้ทุกท่านนะคะได้เข้ามารับชมนะคะแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆกันด้วยค่ะ หรือรวมไปถึงนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ งานนี้ก็ไม่ควรพลาดค่ะ เพราะว่าทุกท่านจะได้พบกับงานแสดงสินค้าที่รวบรวมผู้ให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาและพัฒนาทักษะไว้มากที่สุดเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแน่นอนกิจกรรมต่างๆภายในงานของเรานะคะ เราก็จะมีทางด้านของ Facebook Fanpage ค่ะ ที่จะมีการถ่ายทอดสด Streaming Live นะคะ ให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลในแต่ละวันค่ะ เราจัดขึ้น สี่ วันเต็มๆนะคะ เริ่มต้นวันนี้วันแรกค่ะ ไปจนถึงโน่นเลยค่ะ นับเลยนะคะ สี่ วันเต็มๆก็สามารถที่จะนะคะเข้ามาชมกันได้นะคะ เอาล่ะ
ด้วยบูธของร้านอาหารเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่ะทางด้านของนักธุรกิจนะคะที่จะมาตอบโจทย์สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะเปิดนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านเบเกอรี่นะคะร้านกาแฟต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงซอฟต์แวร์ที่น่าสนใจด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะโอ้โหซินขออนุญาตเดินมาที่บูธแรกก่อนเลยนะคะ เข้ามาในงานแล้วค่ะ คุณจะต้องเจอเจอกับอาณาจักรนะคะของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ เป็นสุดยอดนะคะของธุรกิจกาแฟค่ะกับ Worldwide Coffee นั่นเองนะคะ ซึ่งซินเองก็ติดตามนะคะช่อง YouTube ของเขาอยู่ด้วยนะ เอาล่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับ Worldwide Coffee ค่ะทุกท่านค่ะแน่นอนค่ะ ใครที่อยากจะได้เครื่องชงกาแฟนะคะเขาก็มีให้คุณได้เลือกกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ มีการหลากหลายขนาดตามความต้องการเลยนะคะ อยากจะชงกาแฟอยู่ที่บ้าน feel แบบตื่นเช้ามาเป็นบาริสต้าอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะเปิดธุรกิจกาแฟค่ะ ก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้เลยนะคะ มีทั้งเครื่องชงกาแฟนะคะ มีทั้งเครื่องบดกาแฟค่ะ แล้วก็รวมถึงยังมีเมล็ดกาแฟนะคะ ให้ทุกท่านได้นะคะเข้ามาสอบถามกันด้วยนะคะะทางด้านนี้เลย คือตอนนี้แบบหอมกลิ่นกาแฟมากเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินมาหาบาริสต้าหน่อยดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ นี่นะคะ หอมไหมล่ะคะ ตามกลิ่นกาแฟมาเลยค่ะนะคะ สัมภาษณ์หน่อยดีกว่าค่ะว่าตอนนี้นะคะที่บูธของเราค่ะจะมีกิจกรรมสุดพิเศษอะไรบ้าง แล้วก็ทราบมาว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้ เรามีการประกวดบาริสต้ามือชงด้วยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตขอไมค์ก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอไมค์หน่อยค่ะ <laughs> อ่ะมาค่ะ มาสัมภาษณ์กันก่อนเลย ให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะนะคะอ่ะมาค่ะ นี่นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าที่บูธเนี่ยนะคะโอ้โหมี product เยอะมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันหน่อยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ ก็ตัวแทนจาก Worldwide แล้วกัน โอเคก็จริงๆวันเสาร์เนาะเราจะมีงานแข่ง Signature Drink ในคอนเซปต์ Summer Sweet นะครับ ก็น่าจะเริ่มสักประมาณ สิบ โมงจนถึงบ่ายสามอ๋อก็ถ้าใครสะดวกใครว่างก็มาเชียร์ได้นะครับที่
ด้านหน้าที่ศูนย์ประชุมอืม
มอด้านหน้าหอประชุมได้เลยครับผม
ใช่แล้วค่ะ ส่วนที่บูธของเราค่ะ ตอนนี้พาเดินชมหน่อยค่ะ อยากจะแบบเปิดร้านกาแฟ หรือว่าอยากจะมีเครื่องชงกาแฟอยู่ที่บ้าน เรามีอะไรแนะนำกันบ้างคะ
ก็อ่ะจริงๆ ถ้าจริงๆจะอยู่ฝั่งโน้นสะดวกเดินไหม
อ่ะมาเร็วมาเร็วสะดวกค่ะชอบมากค่ะ
โอเค
เดินชมนี่คือชอบมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสายคอกาแฟอยู่แล้วด้วยนะคะอ่ะมาค่ะ
อ่ะ อันนี้เริ่มเริ่มจากคนที่ทานกาแฟในบ้านก่อนละกันเริ่มต้นเนาะเราก็จะมีตัวเครื่องแคปซูล
ค่ะอืม อืม
อ่าก็จะมีอยู่ สอง รุ่นอ่าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
multi หน่อย คือสามารถเปลี่ยนเรื่องของหัวชงได้อะไรได้เงี้ยก็จะชงได้สะดวกขึ้น
อืม อ่าฮะ
หรือถ้าสะดวกเลยก็จะเป็นตัวนี้เปลี่ยนแค่แคปซูลอย่างเดียว
ค่ะ
โอเค แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอ่าเราจะเริ่มเปิดร้านนะก็จะมีเรื่องหนึ่งหัวชง
นี่ ค่ะ
เครื่องหนึ่งหัวชงอ่ะก็จะมีเครื่องบดให้เลือก
อืม
แล้วก็ทุกเครื่องเลยพวกเนี้ยเราก็จะมีการ train การสอนการ consult ต่างๆ การคำนวณต้นทุนทำเลอะไรพวกเนี้ยเราก็จะมีการสอนการ train ทั้งหมดเลย แล้วก็ถ้าเป็นสองหัวชงนี้ก็ก็ไปติดตั้งกันถึงที่ร้านเลยนะครับผม
อืม อ่า ติดตั้งพร้อมให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ในเรื่องของวัตถุดิบก็มีจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ติดตั้งสอนด้วย วัตถุดิบก็มีครับ
อ่า มาค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่ามาที่ Worldwide Coffee เนี่ยเขาครบมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของธุรกิจกาแฟนะคะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นเมล็ดกาแฟค่ะ ซึ่งก็จะมีการหลากหลายเลยทีเดียวเลยเนาะ
อ่ะโอเค
อืม
ก็จะมีตั้งแต่อาราบิก้าเนาะอาราบิก้าผสมโรบัสต้าแล้วก็โรบัสต้าล้วนก็จะมีอ่ามีคั่วกลางคั่วเข้มคือทุกระดับการคั่วมีหมดเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ชาไทยชาเขียวโกโก้มัทฉะหรือพวกวัตถุดิบ
ค่ะ
instant ก็มีหมดเลย
อืม นี
อ่าก็จริงสนใจก็มาถามทางบาริต้าก็ได้จะมีให้ชิมมีตัว
่นะคะ ค่ะ
tester มีอะไรพวกนี้ให้หมดเลยครับ
โอเค ได้เลยยังไงก็สนใจธุรกิจกาแฟนะคะ ก็แวะมาได้เลยค่ะ ที่บูธของ Worldwide Coffee นะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรอติดตามชมแล้วก็เชียร์กันได้นะคะ กับการประกวดบาริสต้ามือชงนะคะ Signature Drink ในวันเสาร์นี้นั่นเองค่ะ มาค่ะ ขยับมาต่อเลยค่ะ นอกจากที่เราจะมีกาแฟแล้วนะคะ เราก็ต้องมีน้ำแข็ง <laughs> นะคะ กาแฟร้อนแล้วก็มีกาแฟเย็นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบูธของเครื่องผลิตน้ำแข็งระดับมืออาชีพเลยใช่ไหมคะ มีท่านไหนจะเป็นคนแนะนำบ้างคะ อร่อยมากเลยยังไม่ได้ทานเลยนะ เดี๋ยวสิ ทุกคนเพิ่งแบบว่า <laughs> มามาใกล้ๆมาใกล้ๆมานี่เลยสุดหล่อมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาด้วยกันเลยมาด้วยกันเลยอ่ะมาหน้าร้านมาหน้าร้านกันนะคะอ่ะนี่เลยอร่อยมากเลยครับโรยท็อปปิ้งปุ๊บอร่อยมากเลยครับอ่ะให้ชิมโชว์หน่อยค่ะ นี
ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเลย
่
ก้อนหนึ่งเลยเหรอ
ก้อนหนึ่งเอาทั้งก้อนเลยเอาก้อนเลยก้อนเลย
<laughs> นี่
ทั้งก้อนเลย
โอ้โหหมับ อืมเป็นยังไงล่ะคะ
อร่อย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ให้ให้ชิมก่อนให้ชิมโชว์เห็นไหมเห็นบรรยากาศไหมเห็น feeling ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยอร่อยมากเลยครับผม
หมายถึงหมายถึงเพื่อนกินเนาะ
ครับ
<laughs> เอาของตัวเองล่ะที่กินหมดไปแล้วนี่เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรนะ Wake and Bake ครับผม
อ๋อร้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมใกล้ๆใช่ปะอ่า
ใช่ครับพ่อค้าน่ารักมาก
พ่อค้าน่ารักมากด้วยโอ้โหเดี๋ยวต้องเดินไปดูเดี๋ยวต้องเดินไปดูอ่ะ
แนะนำแนะนำ
ไอศครีมเป็นยังไงบ้างคะยอดชาย
รสชาติอร่อยมากเลยครับผมก็รู้สึกว่าเข้าเข้ากันได้ดีครับแล้วก็เขาสามารถแถมท็อปปิ้งได้แบบไม่จำกัดเลยครับผม
นี่ นี่อันนี้ที่ตัวเองสั่งมานี่ก็คือเป็นไอศครีมรสอะไรเอ่ย
อ่าเป็นไอศกรีมไข่แข็งครับผมกะทิไข่แข็ง
อ๋อนะคะเป็นรสวานิลาแล้วก็ใส่เป็นตัวไข่แดงลงไปใช่ไหมแล้วก็ท็อปปิ้งใช่ไหมคะอันนี้เขาเติมได้ไม่อั้นนะไปเติมอีกได้นะ
ใช่ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับสามารถเติมได้ไม่อั้นเลยเมื่อกี้ลองถามปะหนึ่งนะ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลย
<laughs> เย็นเจี๊ยบเลยนะคะก็จะคำใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ใช่อร่อยมากครับผมจริงๆก็อยาก
ลองถามว่าอะไรนะ
เอ่อลองถามว่าสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆไหมเขาบอกว่าสามารถใส่ได้เลยครับตามความต้องการครับก็อยากแนะนำให้คนในงานได้มาลองชิมดูครับผมก็เป็นอีกหนึ่งบูธที่ดีมากเลยครับ
นี่มีไลฟ์สดผ่านทาง Facebook Page Summer Sweet ด้วยอาเชิญคนที่บ้านหน่อยค่ะ
โอ้โห
ผมออกทีวีแล้วครับ
<laughs>
อ่าไหนเอาให้คนนี้มั่งไอ้คนนี้เชิญชวนมั่งอ่ะ
อ่า
ที่ดูอยู่
ครับผมก็มากันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ
ในเพจ เออเอออีกคนละอีกคนละอีกคนละยังไม่ได้ทานอะไรเลยทานอะไรยังคะวันนี้
อ่ายังไม่ได้ทานอะไรเลยครับกำลังอ่าไปหาร้านโชคดีอีกหนึ่งร้านครับ
อ๋อ งั้น งั้นงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเดี๋ยวจะไปเจอน้องๆที่ร้านไหนที่เป็นร้านผู้โชคดีร้านต่อไปเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับผม ขอบคุณครับ
นี่ความน่ารักนะคะของผู้เข้าร่วมงานของเราค่ะอ่ะมานะคะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของไอศครีมนะคะยอดชายกันบ้างเป็นยังไงคะมีเมนูอะไรที่แบบเป็นเมนู signature บ้างคะเดี๋ยวสินขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะอ่ามาเลยถือไมค์หนึ่งคนแนะนำร้านกันหน่อยค่ะ
Signature ของร้านยอดชายนะคะ จะเป็นไอติมไข่แข็งเป็น รสไอติมวานิลา แล้วก็มีไข่ไก่ ไข่ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ คลุกอยู่ในไอติมของวานิลา แล้วก็จะมีรสอื่นๆรสใหม่ล่าสุดจะเป็นชาเขียวมัทฉะ
นี่ ว้าวไอเป็นไอศครีม homemade ด้วย
ใช
ใช่ไหมคะมัทฉะอังโกะโอ้โหน่าทานมากทุกคน
่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี อัญชันกะทิสดกะทิอัญชัน
อ๋อ นี่นะคะราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะหรือว่าอยากจะทานเป็นแบบไอศครีมโบราณไม่ใส่ไข่ก็ได้นะคะราคาก็จะเริ่มที่สี่สิบบาทเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะนี่มาเลยนะคะสำหรับยอดชายไอศครีมคาเฟ่นะคะหลายคนก็เรียกว่าไอศครีมไข่แข็งเออนะคะก็แบบตัวแบบความนัวนะคะสุดยอดมากๆค่ะซื้อไปอุ้ยนี่เจ้าของร้านคนสวยอยู่ด้วยวันนี้อะขออนุญาตแนะนำกันหน่อยค่ะเชิญด้านหน้าหน่อยได้ไหมคะอ่ะมาเลยค่ะแนะนำร้านหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยาย่านะคะ ก็มาจากร้าน Much More and Wake and Bake ค่ะ วันนี้พามาสองร้าน
อืม ค่ะ
ในบูธเดียวค่ะ
อ่านะคะแนะนำ เมนูกันหน่อยค่ะคุณยาย่า
ถ้า Wake and Bake เนี่ย อันนี้จะเราเราจะเสิร์ฟเป็นแซนด์วิชเกาหลีค่ะ เป็นสไตล์เกาหลีก็จะมีหลายไส้ด้วยกัน
นี่
ก็จะเช่นแบบแซนด์วิชแฮมชีสหรือว่าแซนด์วิชปวดไข่กุ้งแซนด์วิชไข่ผัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
หรือว่าไก่เทริยากิก็มี
ค่ะ
ตัวนี้เป็นฮาลาลด้วยค่ะ
นี่
ก็สามารถทานได้เลย ตัวนี้ค่ะเอ่อขนมปังเนี่ยจะเป็นขนมปังพิเศษนะคะ ก็คือ homemade ไม่มีไขมันทรานส์ด้วย
นี่นะคะแล้วก็นี่ราคาแบบเริ่มต้นที่สี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน่จะเพิ่มท็อปปิ้งอะไรก็ได้นะคะตรงนี้ก็มาแจ้งที่ร้านได้เลยก็คือทำสดๆเลยเนาะ
ใช ใช่ อันนี้จะทำสดค่ะ
อ่าถัดมาค่ะ
ถัดมาอันนี้จะเป็นขนมทานเล่นค่ะ เรียกว่าเห็ดทอดอบกรอบแบรนด์มัชมอค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้จะมี สอง รสชาติด้วยกันก็คือจะมี original แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ original จะมีน้ำจิ้มแล้วก็อีกรสนึงเป็นรสต้มยำค่ะ
อ่า นะคะ ซื้อเป็นแบบของฝากได้
ได้
เนาะหรือว่าเป็นแบบ
ได้เลย
snack เวลาแบบดูซีรีส์ใด ๆ
ได้ค่ะ
ทานแบบว่ามีประโยชน์ด้วย
ใช่ตัวนี้คุณอูนไดมอนด์เกรนไม่รู้รู้จักหรือเปล่าเคยหยิบไปรีวิวใน YouTube ด้วยใช่ค่ะเผื่อทุกคนอยากลองทานมาทานได้ที่บูธนะคะ
โอ้ ได้เลยค่ะ ราคาพิเศษนะคะวันนี้สามห่อหนึ่งร้อยบาทเนาะโอเค
ใช่
ขอบคุณคุณยาย่านะคะ
ขอบคุณค่ะ เขามีกองเชียร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เขากองเชียร์ว่าเขาชอบพ่อค่ะ
<laughs> นี่นะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าพ่อค้าหล่อพ่อค้าน่ารัก
เมื่อกี้มันเชียร์ใหญ่เลยอยากให้พ่อค้า
เออ นี่ <laughs> เออความน่ารักนะคะอ่ะมากันต่อค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวซินจะพาทุกคนมาย้อนยุคกันบ้างนะคะ ขยับมาทางด้านนี้เลยค่ะนะคะ อารมณ์เหมือนแบบนะคะ ย้อนนั่ง time machine กลับไปนะคะ ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยค่ะ เพราะว่ามีทั้งเฉาก๊วยนะคะ แล้วก็อุ๊ย แล้วก็นี่ทุกคนอันนี้คือซินชอบมาก ที่นี่มีขายด้วยซีอิ๊วขาวตาแกะค่ะทุกคน อันนี้อร่อยจริง ใครที่แบบยังไม่เคยกินเนาะต้องรีบต้องต้องมาเลยนะคะ นี่หาหาซื้อยากนะ อันเนี้ย <laughs> จริงที่หาดใหญ่ที่หาดใหญ่หนูไม่เคยเห็นนะ ใช่ไหมเออใช่เนี่ยอร่อยค่ะนะคะ ขวดละเท่าไหร่คะวันนี้เอามาขายสามสิบห้าบาท อร่อยอร่อยอันนี้แนะนำนะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะอ่ะมาค่ะ
นะคะก็อยู่บริเวณบนเวทีแห่งนี้นี่แหละดังนั้นนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่อยู่ภายในงานตอนนี้แล้วนะคะก็สามารถนะคะที่จะมาจับจองพื้นที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะคะเพื่อที่จะรับชมกิจกรรมต่อไปกันได้เลยค่ะและตอนนี้นะคะบริเวณ walkway ทางเข้างานของเรานะคะแน่นอนค่ะก็มีพี่โบโซ่นะคะที่กำลังบิดลูกโป่งนะคะเพื่อที่จะมอบให้สำหรับผู้เข้าร่วมงานกันด้วยค่ะนี่พี่โบโซ่วันนี้โอ้โหต้องบอกว่าหล่อทุกชุดเลยนะคะ <laughs> นะคะเชิญกันได้เลยค่ะเอาล่ะเมื่อสักครู่นะคะสำหรับกิจกรรมด้านบนเวทีนะคะก็จะเป็นทางด้านของหาดใหญ่ Learning Fair สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะคะการแสดงสินค้านะคะแล้วก็บริการค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมการเรียนรู้นะคะตั้งแต่เด็กเล็กนะคะจนไปถึงวัยรุ่นนั่นเองนะคะดังนั้นงานนี้เนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สามารถที่จะพาน้องๆนะคะมาเดินชมงานได้นะคะซึ่งช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าน้องๆหลายท่านนะคะก็เลิกเรียนแล้วนะคะกำลังเดินทางมาที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีกันอยู่ทีเดียวนะคะดังนั้นงานของเราค่ะก็จะจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ สิบนาฬิกานะคะไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาหรือว่าช่วงสองทุ่มเลยนะคะภายในงานของเรามีอะไรบ้างนอกจากนะคะจะมีกิจกรรมให้น้องๆนะคะได้มาคิดสนุกเพลินเรียนรู้กันแล้วนะคะก็ยังจะมีทางด้านของนะคะอาหารนี่นะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยเรามีเทศกาลขนมหวานและเครื่องดื่มนะคะไว้ต้อนรับหน้าร้อนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูเบเกอรี่เมนูขนมหวานไอศครีมนะคะแล้วก็เครื่องดื่มกว่า
สามร้อย เมนูค่ะนะคะ ดังนั้นก็ด้านใน Convention Hall นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะเดินชมงานกันได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็จะแบ่งเป็น สอง โซนนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ เดินเข้าไปในงานนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในโซนของ Summer Sweet สองพันยี่สิบสี่ เทศกาลขนมหวานและเครื่องดื่มต้อนรับหน้าร้อนค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็น Hatyai Learning Fair สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งจะเป็นงานแสดงสินค้าค่ะที่รวบรวมผู้ให้บริการนะคะ ด้านของการศึกษาแล้วก็พัฒนาทักษะนะคะ ตั้งแต่น้องๆวัยเด็กจนไปถึงวัยรุ่นนะคะ ให้ได้นะคะ เข้าไปเดินชมงานกันด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดอยากจะได้สินค้านะคะในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะคะ แล้วก็หนังสือหรือว่ารวมไปถึงของเล่นค่ะ ก็ยังสามารถที่จะเลือกซื้อภายในงานได้ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะน้องๆหนูๆท่านไหนมาแล้วเนี่ยอยากจะท่องอวกาศนะคะ สามารถเข้าไปในโดมท้องฟ้าจำลองกันได้เลยค่ะ หรือว่ารวมไปถึงนะคะ วันนี้ยังมีคาราวานวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นกิจกรรมจากอพวชนะคะ หรือว่าองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ อยู่ในงานกันแล้วด้วย ดังนั้นสามารถที่จะสนุกด้วยและก็ได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ถือได้ว่าเป็นงานที่ตอบโจทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษางานนี้มาแล้วครบมากๆเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ยังไงเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการโชว์มายากลสักครู่เดียว เดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ